สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ความปลอดภัยในการทำงาน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ หกสิบ พรรษาค่ะ ศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นได้จากการน้อมนำพระราชปรารภของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีใจความว่า การสร้างความปลอดภัยในสถานประกอบการ เพื่อผู้ใช้แรงงานจะไม่ต้องบาดเจ็บ ทุพพลภาพกระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จึงมุ่งมั่นน้อมนำพระราชปรารภของพระองค์ท่านมาปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประสิทธิผล โดยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ในรูปแบบสถานีการเรียนรู้เสมือนจริง และทันสมัย เพื่อให้รับรู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น และนำไปสู่การป้องกัน และการทำงานอย่างมีความปลอดภัยค่ะศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด สถานีการเรียนรู้ประกอบด้วย สถานีเรียนรู้ที่หนึ่ง อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล ที่ใช้ในการปกป้อง หรือลดความเสี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการทำงาน สถานีการเรียนรู้ที่สอง สีและเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัย ในสถานีนี้ท่านจะสามารถเข้าใจวัตถุประสงค์ของสีและเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่ได้พบเห็น นำไปสู่การปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง รวมถึงมีเกมเกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์ความปลอดภัยให้ท่านได้ร่วมสนุกกันด้วยสถานีการเรียนรู้ที่สาม การปฏิบัติงานในที่อับอากาศ สถานีนี้เป็นการจำลองสถานที่ที่เรียกว่าที่อับอากาศ หรือ Confined Space หมายถึงที่ซึ่งมีทางเข้าออกจำกัด และไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับเป็นสถานที่ทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ และมีสภาพอันตรายหรือบรรยากาศอันตราย เช่น อุโมงค์ ถ้ำ บ่อ เป็นต้นท่านสามารถเข้าไปชมภายในที่อับอากาศว่าจะมีสภาพและบรรยากาศที่เป็นอันตรายอย่างไรบ้าง สถานีการเรียนรู้ที่ สี่ อันตรายจากสารเคมี ในสถานีนี้ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการประเมินอันตรายของสารเคมี และนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเมื่อสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย เพื่อให้ท่านสามารถทำงานได้อย่างปลอดภัย สถานีการเรียนรู้ที่ ห้า การสื่อสารความเป็นอันตราย ในสถานีนี้ท่านจะได้ทราบถึงการสื่อสารความเป็นอันตรายตามระบบสากล หรือระบบ จี เอช เอส คือเป็นระบบการจัดการสารเคมีที่ใช้ในการจำแนกประเภท และการติดฉลากสารเคมี รวมถึงเนื้อหาของเอกสารความปลอดภัยของแต่ละประเทศที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกสถานีการเรียนรู้ที่ หก การตัดแยกอุปกรณ์ ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการตัดแยกอุปกรณ์ ซึ่งเป็นระบบการจัดการ กระบวนการควบคุมอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากการทำงานซ่อมบำรุงที่มีเครื่องจักร หรืออุปกรณ์ที่มีแหล่งจ่ายพลังงาน ซึ่งอาจมีการปลดปล่อยพลังงานสะสม หรือตกค้างอยู่ออกมาทำอันตรายกับผู้ปฏิบัติงาน โดยไม่คาดคิด ซึ่งสามารถนำระบบล็อกเอาท์และแท็กเอาท์มาใช้เป็นเครื่องมือล็อกเพื่อตัดแยกอุปกรณ์ที่เป็นต้นกำเนิดของพลังงานต่างๆได้ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ปฏิบัติงาน สถานีการเรียนรู้ที่ เจ็ด อันตรายจากไฟฟ้า ประกอบด้วยชุดการเรียนรู้เสมือนจริง เรื่องอันตรายจากไฟฟ้าจำนวน หก ฐานด้วยกัน ดังนี้ หนึ่ง เครื่องสาธิตอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วไหล สอง เครื่องสาธิตความรู้สึกเมื่อโดนไฟฟ้าช็อต สาม เครื่องสาธิตเรื่องแรงต้านทานไฟฟ้ากับร่างกาย สี่ เครื่องสาธิตกระแสไฟฟ้าที่ค้างในระบบ ห้า เครื่องสาธิตการช็อตของระบบไฟฟ้า หก เครื่องสาธิตอันตรายจากการไม่คลี่สายไฟฟ้าในการใช้งาน สถานีการเรียนรู้ที่ แปด ความปลอดภัยในการทำงานกับเครื่องจักร ในสถานีนี้ท่านจะได้พบกับการสาธิตเสมือนจริง ในรูปแบบของอุบัติเหตุการถูกหนีบดึงชิ้นส่วนของร่างกายเข้าสู่เครื่องจักร และระบบการหยุดเครื่องจักรในภาวะฉุกเฉินเพื่อให้ทำงานได้อย่างปลอดภัย สถานีการเรียนรู้ที่ เก้า ความปลอดภัยในงานเชื่อม ในสถานีนี้ท่านจะได้เรียนรู้อันตรายที่จะเกิดขึ้นจากกระบวนการเชื่อมต่างๆ วิธีการทำงาน และข้อควรปฏิบัติในการทำงานเชื่อมให้ปลอดภัย สถานีการเรียนรู้ที่ สิบ การยกย้ายวัสดุสิ่งของด้วยแรงคน ในสถานีนี้ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการยกสิ่งของด้วยแรงคน เพื่อท่านจะได้วางแผนการยก ทราบพิกัดน้ำหนักที่เหมาะสม วิธีการและท่าทางการยกสิ่งของอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น กระดูกสันหลังหัก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เป็นต้น สถานีการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด การทำงานบนที่สูง ท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันการตกจากที่สูงประเภทต่างๆ รวมทั้งเรียนรู้วิธีการทำงานบนที่สูงอย่างปลอดภัย ทั้ง สิบเอ็ด สถานีการเรียนรู้เพื่อสร้างให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานของศูนย์แห่งนี้พร้อมให้บริการทุกท่านได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติงานในสถานประกอบกิจการ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ นักเรียน นักศึกษา และผู้ที่สนใจ เพื่อนำความรู้และหลักความปลอดภัยในการทำงานไปปรับใช้ในการดูแลตนเอง เพื่อนร่วมงาน รวมถึงครอบครัวของท่านได้ค่ะศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ความปลอดภัยในการทำงาน ตั้งอยู่ณอาคารศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย ภายในบริเวณกระทรวงแรงงาน เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง และผู้ที่สนใจแต่ไม่สะดวกเดินทางมาเยี่ยมชมศูนย์ สามารถศึกษาเรียนรู้ผ่านช่องทาง อีบุ๊ก โดยการสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง แล้วเรามาร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสังคมไทยกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ